การเขียนคำสั่งเพื่อให้โปรแกรมแสดงข้อความตามที่ต้องการเมื่อกดปุ่ม เหตุการณ์เกิดเมื่อการกดปุ่ม เพราะฉะนั้นเราจะไปคลิกที่ Object Button 1 ทำการดับเบิลคลิก และเมาส์จะลิงก์พาเรามายังที่เขียนคำสั่ง ทำการเขียนคำสั่ง message box dot show ใส่ปีกกา เครื่องหมายคำพูด และใส่ข้อความที่ต้องการ หลังจากการเขียนคำสั่งเสร็จสิ้นทุกครั้งต้องมีการใส่เซมิโคลอนเพื่อแสดงว่าจบคำสั่ง จากนั้นทำการทดสอบโปรแกรมโดยการกดที่ปุ่ม Run หรือกดปุ่ม F5 เมื่อทำการเช็คโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการปิดโปรแกรมทุกครั้ง ไม่เช่นนั้นจะเป็นการซ้อนไม่สามารถรันแอปพลิเคชันครั้งต่อไปได้ หากโปรแกรมมีอาการ Error มีการเขียนโค้ดไม่สมบูรณ์ ลักษณะของการ compile จะเป็นเช่นนี้ จะมีการบอกการ Error ที่เกิดขึ้น เมื่อแก้ไขโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการรันใหม่อีกครั้งเพื่อทดสอบ ถ้าโปรแกรมไม่ Error ก็จะสามารถ compile ได้